อ่า
เป็นหยังคือเอาฝัง เราว่า <coughs> คันเผาเนี่ยเผาถิ่มซื่อๆแล้ว
อ่า อ่า
เผาถิ่มซื่อๆไม่ไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> เออ
แต่ว่าคันฝังแล้วว่า
เออ
<coughs> ที่ได้บอกลูกบอกหลานว่านี่เด้ออยู่นี่เด้อ
อืม
ว่าซั่นครับ
อืม
มันต่างมันกันยังไงครับอันฝังกับเผานี่ครับ
เผากับฝังมันบ่ต่างกันดอก
เป็น เป็นตะฝังหรือ <laughs> เป็น
แต่ประเพณีของเขา
ครับ เป็นตะฝังหรือเป็นตะเผา
เออถ้าฝังนี่มันเปลืองที
ครับ ฝรั่งเขาก็มีเผาด้วยครับซุมื้อครับ
แม่นบ่ อ่าขั้นขั้นฝังนี่มันเปลืองที
ครับ
แม่นว่าแบบพอคนยวนเนี่ย อืมโดยมากบ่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 เผาเนี่ยมีแต่ฝังนี่ เดี๋ยวนี้ก็รู้ว่ามันวัดเนินบ่เน่าหรือบ่มีบ่อนสิฝังแล้วเต็มไปหมดแล้ว
เต็มครับ
อ่าได้ไปหาบ่อนอื่นแล้ว
วันนี้
อันนี้แหละฝัง
วันนี้มะนาวยามมื้อแลงผมบ่กล้าเข้าไปครับ
<laughs>
ผมผมย้านผีหลอก
ไม่มีอีหลีตัวเขาว่ามีอีหลีนะ
ครับ โอ้เป็นแต่ย้านโพดผมว่า
เออ ห้วยพวกไปตั้งตลาดโต้รุ่งอยู่หันเลิกนี้เลยนะ
ครับ
แต่ก่อนมันมีตลาดโต้รุ่งอยู่ปากประตู
ครับ
วัดเนินพะเนาตัวแม่นบ่
แม่นครับ
อืมเคยไปเห็นบ่
อ่ามันเป็นตลาดโต้รุ่งเป็นฮอดเทคฮอดผับครับ
เออนั่นละนั่นละ
หนีย้อนผีหลอกครับ
นี่
ช่วงปีผมไปเข้ากรรมฐานปีสองพันห้าร้อย
โอ้ปีนั้นเลยวะ
สี่สามสิบเก้าสี่สิบช่วงนั้นครับ
เออมันเป็นยังไง
นิสิตมจรไปเข้าครับ
อืม อ่า
ตีลูกกอล์ฟก็ตีฟงเขามาฮอดอัน
อ๋อในวัดแมน
ในในวัด ถือเบ้าเบ้าก็แตกครับ
เออ
ถือมองได้บ่ถือครับมาถือมองกับมองผมกับมองมหาบุญช่วย
เออ
นอนอยู่ครับ สิง่ายก็บ่ได้ครับหัวหน้ากลุ่ม <laughs>
มันนอนอยู่ใช่มัน
นอนอยู่ข้างเบ้าครับ ผมกับมหาบุญช่วยครับ
อ๋อ เบ้าผีน่ะ
คือ เบ้าผีครับคือมีความคือมีความคิดว่าโอ้ยเฮาอยู่ใกล้ๆเฮาอยู่วัดพระธาตุไปวัดในพระเนาเฮาไปยามใดก็ได้ไปจองที่
ว่า อืม
ว้ายต้องห่วงเฮาเป็นเจ้าของพื้นที่ว่าไง
อืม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 
มันล่ะบ่แม่นครับพอไปฮอดแล้วเขาแล้วจองที่เบิดแล้ว
อืม
พระนิสิต สามสี่ร้อยรถ
บ่มีบ่อนให้นอนแล้ววันเท่าไป
โตก็มาหาบุญช่วยพา
อืม
นอนข้างเบ้าครับ
อืม
พลิกข้างซ้ายก็เด็กหญิงยาว พลิกมาข้างขวา
<laughs> เออ
หน้าอย่างงูยิ้มเปื่อย
เออเออ จริงได้จึงนอนได้วะ แม่นผมแล้วนอนบ่ได้ดอกยาน
แล้วไอ้คนกับสิบมือสิบคืน
เออ
มาหาช่วยบัดนี้ครับเป็นแต่สร้างนี่ครับมาหาช่วยเนี่ยว่าจังนึง
เออ เออ เออ
เอ่อ ตื่นมายามมื้อเช้าโอ้ โอ้หม่องนอนนี่สาดโคกคักโคกคักโคกคักเว้ย
เออ
ก็เมื่อวันนั้นพะเนาบ่แม่นมีแค่อันฝังคนย้วนนี่ครับ
ตี
เด็กน้อยทารกที่ตาย เกิดแล้วตายเขาก็ไปฝังไว้หั่นครับโรงพยาบาล
เออ เออเออ
ก็พากันซ่ากันเว้ากันตัวกันโอ้ก็อำกันแล้วครับ
อืมอืม
โอ้
อืม
ซีเมนต์มะขวดนะครับคล้ายๆกับว่าไปนอนทับหม่องฝังเด็กน้อยทารก
เอ อ
จานช่วยครับมาหาช่วยว่าผมว่าเป็นแต่ซ่า
เออ ไปนอนทับเด็กน้อยมันขวดหลังก็บ่
ปู่ ปู่ย่านแม่นหมู่ <laughs> ได้ทำกัน
<laughs> โอ้ยผมระบบกล้านอนนะ
ตั้งธรรมชาติบ่แม่นมันบ่แม่นเด็กน้อยมาขวดครับปวก
อืม โอ้
ปวกครับไปอยู่ไปอยู่สองมือสามมือมันบ่มีหยังครับมือสี่มือห้าปวกมันไม่กินสาด
เออ <laughs> ปวกมันหลายดีเลยเนินพะเนาน่ะเออ
แต่ว่าเป็นแต่ย่านหลีครับหลวงพ่อครับ
อืม
ผมเนี่ย อมนพิธีมีจากบทท่องได้จักอันว่ามันสวดนำไว้
อืม
นอนผ่าสังฆาก็บ่กล้าถอด
<laughs>
กาว่าเตรียมตัวได้ว่ากัน
เออ
ยิ้มเปื่อยมาควักกันยามใดก็เอาแล้ว เตรียมเตรียมพร้อมสักสี่ชั่วโมง
<laughs> เออนี่มันมีจังไดบัดนี้
มันก็บ่มีหยังนี่แหละครับ
อืม
เอ่อผู้อื่นเขาก็ว่าเขาเห็นเขาพ้ออยู่ครับ
อืม
แต่ว่าความความนอนอยู่ข้างๆครับคือมันย้ายบ่ได้ครับพระครูไทยนี่ครับเราบ่ให้ย้าย
เออ
คุณย้ายนี่ผมสิให้คุณตก
<laughs>
ย้ายที่
แสดงว่าบังคับไปในตัวเลยว่าจะไป
ครับ
โอ้ผู้จัดการนี่ก็ร้ายเว้ย
นอนเฝ้าแล้วก็
เออ
แพ้เริ่มตั้งแต่พุ่นเลยครับขนาดว่าทำวัดแล้วฟังเทศน์หลวงพ่อพระครูภาวนาแล้ว
เออ อืม
นั่งสมาธิแผ่เมตตาแบบเต็มสมบูรณ์แบบแล้วครับ
อืม
กลับมาฮอดกดประมาณสามทุ่มยังนอนบ่ได้ครับ
เออ เออ
ต้องสวดมนต์อีกรอบนั่งสมาธิอีกรอบ
เออเออ
คักใจพุ่นแหละครับค่อย ได้ขนาดนอนนี่ก็ยังพองหนออยู่
เออ <laughs>
อันจังซี่นี่คันมันตกอกตกใจให้จังซี่นี่
เออ
สิจังได๋ล่ะครับบอกว่าคันแม่นพะโล้มากันแท้ๆ
อืม อืม เออมันก็ยุบหนอพองหนอมันก็จิตมันก็ยุบพุ่นลงไว้มันก็สิบ่ขยันเท่าไรหรอก
ครับ แต่ว่าบ่พอดีครับ
อืม
สิบมื้อสิบคืนอยู่หั่นบ่พอก็แผ่เมตตาอยู่ครับว่าเออคันบ่ได้มีกรรมมีเวรหยังก็อย่ามากวนมาหยังกันเด้อ
อืม อืมแล้วมีจังไดแน่
บ่ก็มีแต่ปวกมาขวดอัน
<laughs>
มีแต่ปวกมาขวดสาครับ
เฮ้ยเว้าพื้นย่านนี่มันย่านเบิดละอีหยังก็เป็นผีเบิดละ
บ่ ครับ คืออันผมเว้าถวายหลวงพ่อนี่คือมหาช่วยไปแต่สั่ง
เออ เออไป
คือเห็นหมู่เห็นเห็นหมู่ย่านนี่หังหังขึ้น
เออ
หังเฮ็ด อีกผู้ย่านแท้ๆผู้สั้นททมหาบุญเกิดประโยคสี่ครับสมัยนั้น
เออ
สั้นอยู่ว่าททท
อ่า
โอ้โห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 บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
อ่า
ครับความย่านความย่าน
<laughs> ผู้ย่านก็ย่านดีๆเลยอืม
เออ ครับ แล้วหน้าหลวงพ่อพักชั้นน้ำชั้นท่าจากเบิดครับผู้ฟังทางบ้านกำลังฟัง
เอ อ
รายการเสียงธรรมยามมื้อแลงจากศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดพระธาตุราษฎร์บำรุง วัดโนนธาตุตำบลหนองกออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายหลวงพ่อพระราชธีราภรณ์ จากจังหวัดหนองคายเมตตามาเทศน์ พักบึดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเรียนถามหลวงพ่อ
สี่กุลสตรีที่ถูกต้องอย่ามองข้ามแต่ปฐม
กตัญญูรู้คุณ ของบุญพ่อแม่ คนเฒ่าแก่และอาจารย์ท่านทรงศีล จอมมุนินปิ่นเกล้าเจ้าธานีหาวิธีแทนคุณ สมดุลกันผู้ฟังทางบ้านกำลัง รับฟัง รายการเสียงธรรมยามแลงช่วงที่สองขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
อืม
ใกล้สิฮอดมื้อวันพ่อแห่งชาติครับวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ
อ๋อ เออเออ
สำหรับผมเองแล้วเวลานั่งนั่งสมาธิหลังทำวัดก็ ถวายพระพรครับคือแผ่เมตตา
อืม
ถวายเพิ่นพาพระพาเณรเฮ็ด
อืม
ได้สองอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ
อ่า
อันจังซี่ <coughs> สิเป็นบุญเป็นกุศลไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ่ครับแต่สิเป็นจังไดครับ
ถึง ถึงถึง
ครับ
เพิ่นอนุโมทนาถึง
นั่งสมาธิมือละสี่นาทีห้านาทีครับ
อืมคล้ายๆเออ แบ่งส่วนบุญกุศลผมกะ เผยแผ่สู่มือ ทำวัดเช้าทำวัดแลง
ครับ
หลังจาก สวด บท หยาดน้ำแล้ววันต่อไปบทแพ้แล้ว
ครับ
ก็นั่ง แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้
ครับ
พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องผู้มีอุปการะคุณครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์นี่อย่าง เสร็จเรียบร้อยก็ถวายพระพร
ครับ
อืม
คือเพิ่นบ่ทราบด้วยเหรอครับที่มันสิฮอดอยู่บ่ครับ
ถึงฮอดบ่ฮอดมันก็อยู่ที่ น้ำใจของเฮาเพื่อแผ่ไปหาเพิ่น
ครับ ครับ
อ่าบางทีมันก็ไปซึมซาบได้นั่นเท่าไป
ครับ
อืม แต่ว่าถ้าที่ให้มันเป็นอีหลีอีหลีได้ผลเต็มร้อยก็คือเพิ่นอนุโมทนา
อืมเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นทราบบ่ครับ
อืม อืมเพิ่นให้เพิ่นทราบเพิ่นอนุโมทนาสาธุ
คือจังคราวหนึ่ง เอ่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าช่วงที่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลช่วงแรกๆนะครับ
อืม
ผมพาพระพาเณรเฮ็ดหนังสือถวายพระพรครับ
อืม
แล้วก็ส่งไปสำนักพระราชวังมีหนังสือตอบกลับมาว่า ทรงทราบแล้วทรงขอบใจ
อ่า
จังซี่บ่ครับ
เออนั่นแหละ ก็ถือว่าเพิ่นเชาะเพิ่นเพิ่นอนุโมทนาแล้วนั่น อืม
ยังยังเก็บหนังสือฉบับนั้นไว้อยู่ครับ
เออ
เข้ากรอบไว้ติดโชว์
เออ เออเออ
ให้ ให้พระให้เณรได้เบิ่งครับ
เออเออ
คือก็บ่ทราบว่าคือคือก็เฮ็ดเฮ็ดไป
อืม
แต่ก็บ่ทราบว่าสิฮอดบ่ฮอดนะครับ
แมน อืมฮอด
แต่ว่าพอได้รับหนังสือก็ขึ้นมาแล้วก็
เออ
ก็รู้สึกว่าปลื้มปลื้มอกปลื้มใจครับ
เออแสดงว่าฮอดอีหลี
ครับ
อืม
แล้วยังสิฮอดแน่นอนบ่ครับ
แน่นอน
ครับ
อืม
แล้วคือจังที่ประชาชนคนไทยเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ อ่าเทิดพระเกียรติทำบุญตักบาตรแล้วก็
อ่า
ยังตกค่ำมาก็ จุดเทียนถวายพระพร
อ่า
จังซี่นี่
อันนี้เพิ่นฮู้อยู่
ครับ
เพิ่นอนุโมทนาพอเฮาประกาศได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาประกาศตั้งวิทยุตั้งโทรทัศน์อีหยังก็แล้วแต่ แล้วเพิ่นก็ทราบเพิ่นอนุโมทนาอันนี้ก็แน่นอนละวันต่อไป
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเฮ็ดให้เป็นคล้ายๆภาษาบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่ากำลังใจบ่ครับ
อ่าเป็นบุญเป็นกุศลน่ะ แม่นกำลังใจ
กำลังใจครับผม
อ่ามันเป็นเครื่องหนุน
ครับ
เป็นบุญกุศล อนุโมทนาเป็นปฏิทานไม่ปตานุโมทนาไม่
ครับ
มันได้ถึงสองลางอย่างเลยนั่นนะ
ที่นี่อยากอาราธนาหลวงพ่อได้ ได้ซอยอธิบายว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับกับพระศาสนาเนี่ยครับ ที่ว่าเพิ่นเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกเนี่ย เพิ่นได้มีพระราชกรณียกิจอีหยังจังไดเนี่ยครับ
โอ้ก็เกี่ยวกับการ
การพระศาสนาครับ
พระศาสนาเพิ่งกบำรุงสนับสนุน อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาวัดว่าอารามต่างๆเด้ อีกอย่างหนึ่งเพิ่งก็ทำบุญ เช่นประเพณีบุญกฐินเพิ่นก็ถวายพระราชทานผ้ากฐินให้เจ้าบ้าน ได้ร่วมทำบุญกับเพิ่น
ครับ
วัดใดเพิ่นไปได้เพิ่นก็ไป
ครับ
วัดใดเพิ่นบ่ไปก็ให้ลูกให้เต้าไปจังซี่แล้ว
ผู้ ให้ผู้แทนพระองค์ไป
ให้ผู้แทนพระองค์ไปหรือว่าให้องคมนตรีไป
ครับ
ให้พระเจ้าลูกเธอหรือพระเจ้าหลานเธอไป
ครับ
สิแล้วล่ะหรือ
อืม
ให้บริษัทต่างๆหรือข้าราชการกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ไป นี่เป็นเป็นพระราช องค์การของพระองค์ที่ทรงอนุญาตให้ไป
ครับ
อืมสนับสนุน ถ้าอัญเชิญเพิ่น ไปในงานต่างๆเพิ่นว่างเพิ่นก็ไป สิแล้วแต่เวลาเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นก็ให้ผู้ไปแทน ให้ผู้ใดไปแทนเพิ่นให้การสนับสนุน แม้แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็ให้การสนับสนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมเช่นบาลีประโยคนั้นประโยคนี้
ก็ถวาย
อืมเพิ่นก็ถวาย
ถวายนิตยภัต
นิตยภัตถวายอุปถัมภ์บำรุง
ครับ อ่า ทุนเล่าเรียนหลวง
อ่าทุนโลเรียนหลวง อ่าเรียนชั้นนั้นเรียนชั้นนี้
ครับ
ตั้งแต่ประโยคใดล่ะ
อืม
ประโยคห้าถึงประโยคแปดบ่
ครับผม ยังยังนาคหลวงเนี่ยซุมื้อยังมีบ่ครับ
อืม มี
คำว่านาคหลวงนี่คือคนที่เป็นสามเณรสอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค
อันนั้นตั้งหาก
ต่างหากบ่ครับ
นาคหลวงก็หมายถึงว่าผู้ที่ ได้ รับพระราชทานให้อุปสมบทในงานต่างๆเช่นอย่าง
อ๋อ
อ่าซี่แล้วเพิ่นก็ให้ผ้าไตรมาถือว่าเป็นนาคหลวงก็ได้ อืมนั่นเสีย
เอาแสดงว่ายัง ยังสมมุติงานที่ว่า อั่น บวชเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
บวชเฉลิมพระเกียรตินี่ในข้าวนี่ได้ได้ได้ข่าวว่าเพิ่น อ่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเพิ่น
ครับ
ถวายผ้าไตรเบิดตัว
อ๋อก็แสดงว่าเป็นนาคหลวงบ่ครับ
เฮ้ยก็เป็นนาคหลวง
ถึงแม้สิบวชอยู่หนองคายก็ซ่าง
เออบวชอยู่ไสกระทางก็ถือว่าเป็นนาคหลวงอุปาหลวง
คือถ้าบวชแล้วได้รับพระราชทานผ้า
อ่า
ผ้าบวชเนี่ย
แม่นล่ะ
อ้าว เพราะฉะนั้น <laughs> ผู้ใดที่บ่ทันบวชที่ลีลีรอรอลังเลอยู่เนี่ย
<laughs> อ่า อืมแม้แต่งานกฐินที่เพิ่นพระราชทานผ้า
ครับ
ไตรมาเป็นผ้ากฐินก็ถือว่าเป็นอ้าวผ้าหลวงตัวกฐิน
เพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีลูกมีเต้าที่บ่ทันบวชเนี่ย
อ่า อืม
ครบอายุยี่สิบปี ช่วงนี้
แม่นล่ะปีนี้ปีนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นนะ
ให้ โอ้ครับผม
อ่าเพิ่น
ให้ฟ้าวไปติดต่อสำนักวัฒนธรรมจังหวัด
อ่าหนองคาย
หนองคาย ไปถามว่ายังเหลือบ่
เออ
หรือว่าเพิ่นรับเต็มแล้ว
เออ
พอรับ
ไปไปประชุมวันที่ยี่สิบสองไปประชุม ยังเหลืออยู่สี่สิบกว่า
ครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่มื้อนี้ยี่สิบห้า
อ๋อ ผมผมว่าคนบ่ฮู้ครับไม่ได้ผมก็บ่ทราบเพิ่งทราบจากหลวงพ่อเมื่อกี้
เออ
เมื่อทราบแล้วนี่เป็นถือว่าเป็นข่าวดีข่าวมงคลอย่างคัก
แม่นเป็นมงคลนันประเสริฐเปิ้นสิบวชเน้น วันที่สามสิบ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ บวชพระวันที่หนึ่ง
ครับผม
ธันวา
ครับ
แต่ว่าการรับสมัครนี่
อืม
ให้ไปถึงวันที่ยี่สิบห้า
ฟ้าวเด้อ <laughs> มื้ออื่น
ห่วยมื้อมื้อนี้หวะ
อ๋อเบิดสิทธิ์ <laughs> ครับ
<laughs> เออมื้ออื่นขันมันยังเพิ่นรับอยู่
เออ ครับรับสาย
เกินเพิ่นก็รับได้วันเท่าไป
ครับรับสายจักหน่อยครับ
อ่า
เอาเจริญพรสบายดี
โลสบายดีขน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
กราบนมัสการท่านพระครูทั้งสองเด้อขน่อย
ว่า เออว่ายังไงหนอ
ฟังโยขน่อยอันอยากถามมาเนื่องขน่อย
เออ ว่าจังใด
บวช เป็นครูบานี่บวชลูกคนกับลูกเขาเองได้อานิสงส์เท่าไหร่ขน่อย
โอ้ บวชลูกเพิ่น
กับลูกเขาเอง
กับลูกเฮาบวชลูกเฮาได้อานิสงส์หลาย
โดยเท่าไหร่ขน่อย
เออ บวชลูกเพิ่นก็ได้ครึ่งหนึ่ง อ่าบวชลูกเฮาก็ได้เต็มไปจังซี่แล้ว
โดย อยากจะกลับขน่อยทั้งหมดขน่อยแค่นั้นเด้อ
อืม อ๋อขั้นบวชเน้นก็สี่กับ ขั้นบวชพระก็แปดกับเสร็จแล้วล่ะ
อืม
อ่า
คันบวชลูกเจ้าของสิได้อานิสงส์
เออขั้นบวชลูกเจ้าของก็ได้อาได้อานิสงส์แปดกับ
เต็มที่
บวชลูกผู้อื่นได้สี่กับไปจังซี่แล้ว อืม ขั้นบวชเจ้าของไปแห้งได้หลายล่ะ
เมียก็ได้บ่ครับ
ได้ได้ได้
เมียอนุโมทนานำก็ได้บ่ครับ
อืม ได้เมียก็ได้บวชผัวก็ได้ เออผัวบวชเมียผัวก็ได้เมียบวชผัวเมียก็ได้
อืม ครับ อืม
ในอานิสงส์อืม
แม่น อนุโมทนาบ่อนุโมทนาก็ได้บ่ครับ
ต้องอนุโมทนาแม่
หรือต้องอนุโมทนา
ต้องยินดีนำแม่อนุโมทนานำ
โมทนาสาธุเด้อ
เออ แนวหามบ่ให้บวชมันก็บ่ได้แล้ว <laughs> กันบวชเจ้าของเป็นพระได้หกสิบสี่กับ
อืม โอ้ตั้ง
อ่า
เป็นสิบสิบเท่านะครับ
อ่า
อืม
ขันบวชเมียได้สามสิบสองกับอืม เมียบวชผัวผัวบวชเมีย ขันบวชลูกก็ได้สิบหกกับผุนแล้วล่ะ
อืม อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
เอ อ อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
ครับ
พ่อแม่อนุญาตแล้วบ่
อืมครับ
อืม เป็นสั้น
อืมครับผม เพราะฉะนั้น
โบราณโบราณเพิ่นนับเป็นกับเป็นกับเป็นกับ
ครับเพราะฉะนั้น <coughs> ผมว่าขันแม่นยังว่างอยู่นี่ก็น่าสิรับอยู่เนาะครับ